ครับในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บริเวณ หน้าสถานบันเทิง ดี เอฟ Dance Fever นะครับสัตหีบอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งอยู่บริเวณปากซอยสัตหีบสุขุมวิท สี่สิบเก้า ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ตอนนี้นะครับภายในสถานบันเทิงแห่งนี้นะครับซึ่งยังไม่ได้เปิดให้บริการในเวลานี้นะครับอยู่ในระหว่างที่รอการเปิดนะครับ ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในร้านนะครับซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากสาเหตุใดซึ่งในขณะนี้มีกลุ่มควันดำนะครับพวยพุ่งออกมาจากช่วงบริเวณบนหลังคาจำนวนมากทำให้บริเวณพื้นที่แห่งนี้นั้นได้ตลบอบอวลไปด้วยกลุ่มควันจำนวนมากนะครับส่วนเปลวเพลิงหรือว่ากลุ่มเพลิงนั้นได้ดับลงแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้ภัยนั้นกำลังประสานไปยังเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าสัตหีบนะครับเพื่อดำเนินการในการตัดไฟฟ้าบริเวณส่วนของอาคารแห่งนี้ออกเนื่องจากว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นกำลัง ฉีดน้ำอยู่ภายในซึ่งมีอุปกรณ์ไฟฟ้ารวมถึงระบบไฟฟ้าที่ได้เดินอยู่ในตัวอาคารจำนวนมากซึ่งเกรงว่าอาจจะเกิดไฟฟ้ารั่วไหลและก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เป็นอันตรายได้นะครับตอนนี้นะครับ สายน้ำได้ไหลลงมาจากตัวอาคารจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับน้ำที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้คือน้ำจากรถดับเพลิงนะครับส่วนรถดับเพลิงของเจ้าหน้าที่นะครับมีรถดับเพลิงของหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสัตหีบและเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ได้สนธิกำลังร่วมกันรวมประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับในการเข้ามาระดมฉีดน้ำดับเพลิงในครั้งนี้ซึ่งเหตุการณ์ที่ท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับเพลิงนั้นก็ยัง กลุ่มควันนั้นยังพวยพุ่งอยู่บริเวณด้านบนยังไม่หยุดนะครับยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าคาดว่าหน้าบนน่าจะ เกิด กลุ่มเพลิงอยู่บริเวณหลังคาด้านบนนะครับ ตอนนี้เจ้าที่นั้นก็พยายามที่จะระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนรายงานล่าสุดนะครับไม่พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เป็นอันตรายจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับ มีเพียงทรัพย์สินภายในนั้นที่เกิดความเสียหายจำนวนมากนะครับแต่ยังไม่สามารถสสรุปให้ทุกท่านได้ รับชมรับฟังกันในตอนนี้นะครับซึ่งเรายังไม่สามารถเข้าไปด้านในได้รวมถึงระบบไฟฟ้าก็ยังไม่ตัดทั้งหมดนะครับจึงอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับตอนนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศภายนอกให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นกันอยู่นะครับว่าเพลิงนั้นกลุ่มควันนั้นได้พวยพุ่งแล้วก็ยัง ระอุอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยไปนานกว่าสามสิบนาทีแล้วนะครับเจ้าหน้าที่นั้นก็ยังระดมฉีดน้ำภายในตัวอาคารกันอย่างไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวส่วนความเสียหายภายในหรือว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทุกท่านทราบภายหลังต่อไปนะครับตอนนี้เราไปชมภาพบรรยากาศของการระดมฉีดน้ำดับเพลิงในครั้งนี้กันไปกันต่อไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราไปฟังบทสัมภาษณ์จากพนักงานของทางร้านที่อยู่ในช่วงเกิดเหตุกันนะครับว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดจากอะไรนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์จากพนักงานท่านนี้กันนะครับ
ใน
จุดด้านหลังของ
เออด้านหลังเนี่ย
คือตอนนั้นพี่ทำอะไรกันคะ
ผมอยู่ตรงไหนผมเขาบอกไฟไหม้ผมเลยออกมา ออกมารอด
คือคือช่างมาทำอะไรกัน
นั่งชุมกัน
คือเราเข้าไปซ่อมไฟหรือว่าเดินไฟใหม่หรือเปล่า
ไม่ได้เดินผมไม่ได้เดินผมมาเอาของมาลง
อ๋อ คือเรามาเช่าเปิดร้านใหม่อะเนาะ
ใช่
แล้วคือตอนนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงพี่ช่วยเล่านิดนึงค่ะ
ก็เขาบอกไฟไหม้ผมเลยลุกวิ่งมาเอาถังซีทูเนี่ยฉีดเลย
อยู่ๆมาไฟไหม้เลยเหรอ
เออ
แล้วพี่ก็เลยเอาถังดับเพลิงฉีดใช่ไหม
มันมันควัน มันขึ้นมันขึ้นไปประมาณ ศอกนึงอะ
อ่า
แต่ผมแล้วมันกำลังลุกลามขึ้นไปขึ้นไปบนผมเลยล่อถังซีทูฉีด
คือตอนนั้นพี่อยู่กันกี่คนคะข้างใน
อยู่กันสองสองคนสามคน
เราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับไฟเลยเนาะ
ไม่ได้ไปทำอะไรเลย
แล้วสายไฟที่อยู่ด้านล่างนี่คือใครมาทำอะไรคะ
ไฟอยู่ สายไฟที่ไอ้ข้างหน้าเหรอ
อ่า
ไอ้ข้างหน้าก็ทำกล้อง
ติดกล้อง
ใช่มันมีช่างติดกล้อ๋งอยู่
อ อ แต่คือต้นต้น ต้นเหตุของเพลิงเนี่ยคือพี่อยู่เหตุการณ์พี่ไม่รู้เลยใช่ไหม
มีคนเขาบอก
มีคนเขาบอก
เออบอกไฟไหม้เลยวิ่งออกมาเลย
แล้วใครเห็นเหตุการณ์คนแรกอะคะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ครับในตอนนี้ภารกิจการดับเพลิงนั้นก็ได้เดินมาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้กลุ่มกลุ่มเพลิงแล้วก็รวมถึงควันไฟทั้งหมดที่ได้ระอุพวยพุ่งอยู่บนตัวอาคารนั้นก็ได้ดับลงสนิทแล้วนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นก็เตรียมเข้าเคลียร์สถานการณ์พื้นที่รวมถึงเข้าตรวจความเสียหายว่ามีทรัพย์สินหรือสิ่งใดเสียหายบ้างนะครับภายในตัวอาคารแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือ เป็นอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับส่วนสาเหตุนะครับก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากสาเหตุใดทราบเพียงว่าวันนี้ได้มีการมาปรับปรุงเพื่อเตรียมจะเปิดร้านนะครับได้มีการมาซ่อมแซมระบบต่างๆและในตอนเกิดเหตุนั้นไม่มีใครอยู่ในตัวอาคารและมาพบอีกครั้งหนึ่งตอนที่เกิดกลุ่มควันหรือกลุ่มไฟพวยพุ่งที่บริเวณบูธดีเจชั้นบนอาคารชั้นสองนะครับ หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่รวมถึงพนักงานในร้านที่มาทำงานอยู่นั้นก็ได้นำถังดับเพลิงจำนวนหกถังที่ติดตั้งอยู่ภายในร้านระดมฉีดน้ำจนเพลิงนั้นสงบลงนะครับแต่ก็ยังไม่สงบลงทีเดียวก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ของหน่วยดับเพลิงมาดำเนินการในการฉีดสกัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่นอนนะครับเอาละครับก็ ในตอนนี้นะครับผมได้พาทุกท่านขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้นสองของตัวอาคารหรืออยู่ที่บริเวณหลังบูธดีเจจุดนี้เป็นจุดที่เป็นมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าหรือเป็นศูนย์รวมของวงจรไฟฟ้าและคาดว่าน่าจะเป็นจุดต้นเพลิงที่ได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นในครั้งนี้ก่อนที่เพลิงนั้นจะลุกลามไปติดบริเวณหลังคาหรือฝ้าเพดานทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วจนเกิดเป็นควันดำพวยพุ่งดังที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้สาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้สันนิษฐานในเบื้องต้นกันว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับส่วนค่าความเสียหายนั้นน่าจะมีมูลค่าหลายแสนบาทเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าน่าจะมีหน่วยงานพิสูจน์หลักฐานในการที่จะเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งภายหลังนะครับซึ่งผมเองจะรายงานให้ทุกท่านทราบในโอกาสต่อไป และนับเป็นความโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนื่องจากว่าสถานบริการแห่งนี้นั้นยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับคาดว่าน่าจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบ เมษายนแต่ก็มาเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นเสียก่อนนะครับนี่นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังผู้ประกอบการมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ